ก็เรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะครับกับคู่ของกำปั้น บาซูที่ขึ้นชกกับคุณหนุ่ม คงกระพันครับถึงแม้ว่าอายุเนี่ยจะเลข 4 กันทั้งคู่แล้ว แต่ความเก๋าไม่ธรรมดาจริงๆ ซึ่งคุณกำปั้นก็เผยความรู้สึกในการชกครั้งนี้นะครับว่าสนุกมากมันมาก ดีใจมากครับที่จมูกเนี่ยยังอยู่ คือเป็นสิ่งที่กังวลมาตั้งแต่แรกเลย หลังจากยืนชกครบ 3 ยกนะครับเราได้ปลดปล่อยเก็บ 3 แต้มให้กับทีมดำได้แล้ว ชื่นชมพี่หนุ่มนะครับว่าเขาฟิตมากอายุ 40 กว่าก็ยังฟิตอยู่เลย ขอบคุณหลายคนครับที่ชม แล้วก็หันมาสนใจการออกกำลังกาย หลังจากนี้ก็ลุยงานเพลงต่อไปครับ
มากแล้วก็ยังแบบยังรู้สึก มันดีครับมันดีที่ได้ต่อยไปเมื่อคืนครับผมปลดปล่อยครับรู้สึกว่าเราทำหน้าที่รักษาแต้ม3แต้มให้กับทีมแบ็คของเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม happy ครับถึงว่าเราจะไม่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้แต่เรารู้สึก happy กับสิ่งแวดล้อมกับสิ่งต่างๆกับตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมกับพี่หนุ่ม คงกระพันทุกๆอย่างเลยครับกับคนดูที่เชียร์จะเป็น inspire ให้กับ ลุงๆหลายๆคนที่อายุ30กว่า40กว่าแล้วหันมาดูแลตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ย เราวัยอย่างเราอ่ะมันสามารถยังทำอะไรได้อีกเนาะอะไรลองลุกขึ้นมาดูแลตัวเองจะต้องลุยงานเพลงต่อแล้วเพราะว่าตั้งแต่ซ้อมมวยยอมรับว่า3เดือนที่ผ่านมาคือให้เวลากับมวยเยอะมาก
ค่ะ
จนเลื่อนซิงเกิลออกซิงเกิลที่จะออกกันเกิดเดบี้ออกไปอีกอะไรอีกทุกอย่างมันไม่พอมันไม่มีเวลาตอนนี้ก็จะลุยละพอจบมวยก็จะลุยงานเพลงต่อแล้วครับ
ขอบคุณนะคะพี่กำปั้น
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ด้านหนุ่ม คงกระพันนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ถึงความรู้สึกถึงคู่ชกพี่กำปั้น บาซูนะคะว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจที่ได้ชกด้วยกันค่ะเพิ่งมารู้จักกันที่นี่นะคะปั้นเนี่ยเป็นคนน่ารักนอบน้อม ครอบครัวเนี่ยก็ได้เจอกันวันชกก็ประทับใจกันทุกคนค่ะ พี่กำปั้นนะคะมาคุยกับลูกชายอย่าโกรธอานะ เพราะว่ามันเป็นเกมกีฬาต่อยกันให้สนุกทำให้เต็มที่ให้คนดูนั้นสนุกที่สุด แล้ววันนี้เนี่ยก็ทำได้แล้ว จบงานนี้ผมได้น้องชายเพิ่มอีกคนนับถือใจและสปิริตส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นการชกคู่สุดท้ายค่ะ ระหว่างพี่รัศมีแขนะคะ แล้วก็คุณเอ็กซ์ทิตินันเชื่อว่าต้องเป็นแมตช์ชกที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ